สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ ลาวพัฒนานะคะทุกท่านค่ะวันที่ 19 นะคะทุกคนเมษายน 2567 นะคะทุกคนหลังจากที่หยุดไปหลายวันนะคะหยุด 15 หยุด 17 นะคะทุกคนมาเจอกันอีกทีวันที่ 19 ไม่รู้ว่า จะเข้าหรือจะหลุดว่าจะเคลื่อนหรือเปล่าเนาะพี่น้องเพราะว่าเข้าติดต่อกันมา 1 2 3 4 งวดแล้วนะคะทุกคนย่านตะหลุดอย่างเดียวพี่น้องคะ เริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่ 5 วันที่ 8 วันที่ 10 วันที่ 12 นะคะทุกท่าน วันที่ 19นี่ย่านอย่างเดียวพี่น้องย่านหลุดนะคะทุกคนค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนมันจะมี ช่วงเข้าช่วงหลุดเนาะทุกคนเนาะ เรามาต่อนะคะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะทุกคนคำเตือนค่ะวิดีโอนี้นะคะใจจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะหาสถิติตัวเลขย้อนหลังของเมื่อวันก่อนนะคะทุกคนเพื่อมาทำเป็นแนวทางสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะแล้วก็ในคลิปนี้ใจไม่ได้สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะทุกท่าน เรามาดูนะคะทุกท่านค่ะ เรามาดูวันที่ 12 เนาะพี่น้องวัน 12 วันศุกร์นะคะ ว่ามาบอนะคะทุกคนวันที่ 12 พี่น้องเอื้นควรให้แอดมินแน่นะคะทุกคนวันนี้ใจจับเข้านะคะทุกคน บางวันนะคะตัวเด่นมา2ตัวใจจับว่าเขาจักตัวพี่น้องแล้วแต่มือค่ะพี่น้องให้เด่น2และ4นะคะบนมา4 3 2ล่าง9 4มาตัวกลับ2 3 3 2นะคะทุกคนแล้วก็4 9 9 4นะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันวันนี้6กับ1เด ตุยนะคะทุกคนแล้วแต่มืออีหลีค่ะพี่น้องค่ะบางช่วงเลขเด่นประจำวันก็เข้าบางช่วงก็หลุดนะคะทุกท่าน เอาไปลุ้นต่อค่ะพี่น้องค่ะ ลุ้นต่อวันที่19นะคะทุกคน15ก็หยุด17ก็หยุดเนาะพี่น้องเนาะต่อวันที่19นะคะทุกคนค่ะ วันที่19นะคะเด่นอยู่ที่8และ2ค่ะพี่น้อง มาดูความน่าจะเป็นนะคะ83 89 84 2นะคะ28 29 24 27ค่ะทุกท่าน มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ คู่ตัวเด่นค่ะทุกคนใจพูดผิดคู่ตัวเด่น2882นะคะพี่น้องคะ เป็นจังใดพี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะ ชอบก็ตามได้นะคะทุกท่านไม่ชอบก็ผ่านนะพี่น้อง ปกติใจก็ชอบ26นะคะทุกคนมือไป27แล้วแต่มักค่ะพี่น้องคะ พิจารณาไว้ก็ได้นะคะทุกคนแล้วแต่ชอบนะคะ2662ค่ะพี่น้องมักก็ตามได้บ่มักก็ผ่านได้บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะทุกคน83 89 84 29 27 24 27 26 24ใจหาความน่าจะเป็นไว้ให้นะคะแต่คู่ตัวเด่นก็คือ82 28นะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะเพื่อพี่น้องสีเลือก ได้อีกแนวทางหนึ่งนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันศุกร์ก็คือเลข6และเลข1เบิ้ลประจำวันก็คือ66และ11นะคะทุกท่านสำหรับ6กับ1นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนใส่แลนได้เบิดมือเบิดคำทุกรอบนะคะทุกท่านค่ะค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่19เมษายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ